กาละครั้งหนึ่งเนิ่นนานมาแล้ว ยังมีชายคนหนึ่งครับ เขาเป็นชายยากจนพ่อแม่เฮ็ดไร่ไถนาส่วนตนนั่นก็เป็นคนขี้ข้านครับบ่เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่นั่งท่าพ่อแม่เอาของกินมาให้อย่างเดียวด้วยความที่พวกเขาเป็นคนจน อาหารจึงบ่ได้มีให้เลือกหลาย พวกเขากินอาหารเก่าๆสู่มื้อสู่วัน จนนานวันลูกชายของเขาก็รู้สึกเบื่อกับชีวิตที่เป็นอยู่ เป็นหยังเขาคือบ่กินพิซซ่าในพ่อแม่บ่เบื่อบ่กินแต่ผักจำกะปีอยู่นี่ตัวผมจะเป็นมนุษย์ตัวเขียวเลยไดฮู้บ่
อดกินไปก่อนเด้อลูกเด้อพ่อแม่บ่มีเงิน ถ้าแม่มีแม่จะให้ดอกจำพิซซ่านั่นน่ะ
เฮ้ยเจ้าก็เคยว่าแบบนั้นแล้วแม่ ผ่านไป10 ปีเจ้าก็ยังให้ข้อยกินผักคือเก่า เบื่อว่ะ พุ่นเบิ่งมันเฮ็ดแม่
เป็นหยังลูกคือบ่เข้าใจพ่อแม่เลยว่าพ่อแม่บ่มี
ฮิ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 เออแฮนซัมเกมนี่โคนมันเลยว่ะโหลดมาเล่นน้ำกันที่หมอ ลงหนังน้ำกัน
ใส่เกมหยังวะ
เนี่ย
โอ้โห ก็เป็นตะมวนอีหลีเนาะ นี่โหลดให้กูแน่
ฮะ อุ้ยอะ โนเกีย ลิ้นบ่ได้ดอกหมอ ของโต้ห้องหับแต่ระบบจาว่าบ่มีแอนดรอยน้ำเก่าดอก
อ้าวลิ้นบ่ได้ติ
มักล่าสมัยหมูไปหอนยุคหมูเด้งแล้ว
นี่มันยุค 2025 นี่มันบ่แม่นยุค
มึงยังเล่นอยู่ยุคไดโนเสาร์อยู่
90
เสียใจนำเด้อคนจน กลับบ้านไปขอเงินแม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ไป
นั่นแหละครับหมู่ยอเยอแฮนซัมที่แฮนซัมมีมือถือเก่าบ่สามารถเล่นเกมคือหมู่ใดแฮนซัมได้ยินแบบนั้นจึงเกิดความโมโหขึ้นทันทีเขาจึงตั้งคำถามขึ้นว่าเป็นหยังพ่อแม่จึงบ่ซื้อโทรศัพท์แพงๆให้เขาขายกินนะขายกินนะขายกินนะ เป็นหยังพ่อแม่บ่ซื้อโทรศัพท์รุ่นยุคหมูเด้งให้เฮา เป็นหยังต้องซื้อรุ่นยุคไดโนเสาร์ เฮ้ย เบิ่งข้อยสิไปถามเพิ่นก่อนแฮนซัมด้วยความที่สงสัยจึงนำเรื่องไปถามแม่ของเขาเกี่ยวกับโทรศัพท์ตน อีแม่
เฮ้อ มีหยังจ้ะลูก
ผมมีคำถาม
แม่ก็มีคำตอบจ้ะลูก
ตอบผมมาสิว่าเป็นหยังจึงซื้อโทรศัพท์รุ่นยุคไดโนเสาร์ให้ผม
นั่นมันโนเกียลูกบ่แม่นโนเสาร์ มันเป็นมรดกตกทอดจากแม่ของแม่นำมาให้แม่ของแม่แม่ของแม่ก็เลยมาให้แม่ของแม่แม่ของแม่ก็เลยมาให้แม่ส่งต่อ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 กันมาจนว่ามาให้ถึงลูกนี่ล่ะลูก
โอ้
อ่าฮ่ามันโคตรเป็นสมบัติอันล้ำค่าเลยแม่นบ่ลูก
ล่าสมัย โทรศัพท์อีหยังเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ได้แต่โทรเขา โทรออกได้เป็นบางครั้งเปิดเครื่องก็ติดติดดับดับโหลดเกมก็บ่ได้ มีเกมสองเกมติดเครื่องเกมงูกับเกมกอ บ่ใส่มันดอก
โอ้ยไม่นะนั่นมันสมบัติของแม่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 เจ้าผู้ใดลูกเมื่อเป็นอย่างคือเป็นแนวนี้ฮะมาลูกชาย
แฮนซัมเมื่อได้ยินว่าโทรศัพท์นั่นมาแต่รุ่นยุคปู่ย่าตายายเขาก็เคี่ยงโทรศัพท์นั่นทิ่มทันทีครับเพราะด้วยความที่โทรศัพท์เครื่องนี้ล้าสมัยโดยที่บ่คิดถึงหัวอกของแม่ของเขาเลยว่าจะเสียใจส่ำใดถ้าผมบ่ได้ในสิ่งที่ผมต้องการก็เฮ็ดประชดชีวิตมันไปเลย คุณครูครับผมขอลาออก
ด้วยความยินดีว่าหมอเซ็นไปเลยเซ็นตรงนี้ไปเลยเซ็นตรงนี้นะ
แฮนซัมน้อยใจกับชะตาชีวิตมากครับเขาตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนเพื่อเฮ็ดประชดพ่อแม่ของเขาโดยบ่คำนึงถึงชีวิตอนาคตของตนเองเลย โอ้เมียบ่ต้องทุกข์ใจดอกเมีย นี่มันเป็นเพียงวัตถุเท่านั้นอย่ายึดติดกับมันเลย
เมียบ่ได้ยึดติดเมียเพียงเสียดาย
ก็นั่นแหละยึดติดเมีย
เมียบ่ได้ยึด
ยึดเมีย
บ่ยึด
ยึด
บ่ยึด
ยึด
บ่ยึดห่วย
บ่ยึดก็บ่ยึด คุณพ่อคุณแม่ครับผมลาออกจากโรงเรียนมาเตะพุ่นแล้วเด้อครับ จะว่าอีหลีบ่ลูก
อ่าฮะ อำกันลินแน่เลยยังเหิงลูกยังเหิงแม่สิเชื่อแม่บ่เชื่อเจ้าจักนี้
นี่ครับเบิ่งให้เต็มสองตา ชัดเจนบ่ครับ ฮะ
ฮะ
ไม่นะลูกลูกเฮ็ดอีหยังแบบนี้
นั่นลูกเฮ็ดอีหยังลงไปนะ
เฮ้อ ผมบ่ได้ในสิ่งที่ผมต้องการผมก็เฮ็ดได้หมดแหละครับ ลูกเฮ็ดแบบนี้ลูกบ่คิดถึงอนาคตตัวเองเลยบ่เป็นหยังคือคิดตื้นๆแท้ลูก
ใช่ หูบ่ว่ากว่าสิส่งมึงเฮียนจนฮอด15 ปีนี่มันใช้เงินส่ำใดลูก พ่อแม่ต้องอดกินอดอยากเพื่อมาให้เจ้าร่ำเรียนเพื่อหวังว่าเจ้าจะมีอนาคตที่สดใส เป็นหยังลูกคือตัดอนาคตตัวเองแบบนี้ลูก
สิเว้าหลายนะคันบ่ซื้อโทรศัพท์ให้ข่อยข่อยบ่กลับมาเฮียนเด็ดขาด บ่ต้องเศร้าไปหรอกเมีย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แฮนซัมตั้งปฏิญาณกับตนเองว่าถ้าบ่ได้โทรศัพท์ที่ตนเองต้องการตนก็จะบ่กลับมาเฮียนพ่อแม่เมื่อยินแบบนั้นก็ฮ้องไห้สะอื้นกอดกันลูกบ่คิดเลยว่าพ่อแม่เสียสละส่ำใดเพื่อหาเงินมาให้ลูกได้เล่าเรียนทั้งที่ตนเองต้องลำบากยากเข็นอดทุกข์อดยากเพื่อหวังว่าลูกจะสบายในวันข้างหน้า หลังจากที่ลูกของเขาลาออกจากโรงเรียนพ่อแม่ก็มาทำงานโดยงานที่พวกเขาทำก็คือรับจ้างขนไม้ส่งออกต่างประเทศมันก็พอที่จะได้เศษเงินเพื่อที่จะมาซื้อโทรศัพท์ให้ลูกของเขาแต่ทำงานแล้วบางที่ก็บ่ได้เงินง่ายๆเด้ครับบางที่เจ้านายหรือผู้จ้างงานก็ลีลาเบิ่งแม่ครับจะให้เงินดีๆมันก็บ่ให้เด้ครับต้องได้ยั่วอารมณ์เขาเจ้าก่อนนายพ้นเผือกอดบ่ได้จึงใส่มัดเคียงควายซัดเข้าไปที่หน้าท้องแต่ว่าเขานั่นหลบได้ครับเพราะว่าตนเคยเฮี้ยนมวยหมัดเมาแต่แล้วก็ถึกเจติ๋มฟาดเข้าไปที่สันคอครับหงายปันงางเลย นั่นมันวิชาปราบผัวนี่นา
อันนี้ลูกชอบเขียดเด้อ
โอ้ ไอโฟน30มีกล้องตั้ง10ตัว ปาด ของแรกบ่นี่ครับพ่อแม่ปกติมีแต่16 Pro Max นะครับ ใช่ละลูกรุ่นพรีเมียม พอได้ในราคา 2,000 จาก Shopee ช่วงนี้มันลดราคา โอ้โหไอโฟนเอียงมี Play Store อีกพอ นั่นแหละลูกคนพรีเมียมเลยแม่นว่าล่ะ พ่อครับแม่ครับผมสิไปเฮียนแล้วครับผมสิเป็นเด็กดี
เฮ้ยแม่ได้ยินคำนี้แม่ก็ชื่นใจจ้ะลูก
พ่อก็สามารถยิ้มในกกแขวได้เมื่อได้ยินลูกว่าคำนี้แฮนซัมเมื่อได้โทรศัพท์แล้วก็ดีใจครับและเขาก็จะกลับไปโรงเรียนอีกครั้งพ่อแม่ก็ดีใจที่ได้ยินว่าลูกจะกลับมาโรงเรียนอีกครั้ง เอาเสี่ยวลิ้นเกมหยังโตมือนี่
คือเก่าเว้ย
มากูลิ้นน้ำแน่กูได้โทรศัพท์ Android แล้วเว้ยสู
โอ้ Android อย่างคือบ่คือ iPhone แต่ว่าเอามาลิ้นนำกันมาลิ้นนำกัน แตกแตกแตก แตก
เฮ้ยโทรศัพท์กูบ่ได้กิ้วจักโตเลยเป็นหยังคือค้างแท้วะสัญญาณบ่ดีบ่
ใส่วะโอ้ยบักแฮนซัมมึงซื้อมาแต่ไสนี่เสียว
บ่ พ่อแม่กูซื้อให้บอกว่า iPhone 30
มึงถูกหลอกแล้วนี่มันโมโตโรล่ารุ่น10 ปีที่แล้วใส่เคสไอโฟน
ฮะ
พร้อมติดกล้องสติกเกอร์10 กว่าตัวเสียใจด้วยจริงๆว่าโทรศัพท์ของคุณบ่ลื่น ของปลอม เท่าแฮนซัมใส่ของปลอมแต่แฮนซัมใส่ของปลอม
ของปลอมอีกแล้ววังยาก็ใส่รุ่นโนเกีย
นั่นแหละครับแฮนซัมเมื่อลินเกมกับหมู่ก็พบว่าโทรศัพท์ของตนนั้นบ่ลื่นเหมือนที่คิดครับเพราะโทรศัพท์ของเขาบ่แม่น iPhone บ่แม่นระบบ Android และบ่แม่น iOS แต่เป็นระบบอีหยังบ่ฮู้ดอกครับ ชื่อรุ่นว่า Motorola ใส่เขต iPhone แฮนซัมฮู้แบบนั้นก็รู้สึกโมโหอีกครั้งครับเพราะเขาคิดว่าพ่อแม่ของเขาหลอกเขาให้ดีใจ อดทนก่อนเด้อเมีย พอลูกเรียนจบเฮาก็อาจสิได้กินของดีๆกว่าข้าวจ้ำเกลือ อดอีกจัก10 ปีเด้อเมีย
กูคงเป็นไตตายก่อนมันสิได้เฮียนจบพุนละผัว
เฮ้ย พ่อแม่หลอกผม นี่มันมือถือจีนแดง ลินเกมก็บ่ได้ ผมขายหน้าขายตาให้หมู่เยาะเย้ยผมว่าผมมันเป็นคนจน เป็นหยังพ่อแม่คือเฮ็ดจังซี่ฮะ อ้าวลูก พ่อแม่บ่มีความรู้เรื่องโทรศัพท์เลย ลำพังแค่มือถือจีนแดง พ่อแม่ก็หาเงินแทบเป็นแทบตายมาซื้อให้ลูกแล้วนะลูก
ใช่ เฮามันจนลูก อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย พ่อแม่บ่ได้ศึกษาเล่าเรียน เป็นแค่ลูกชาวนา มันก็มีให้เพียงแต่เท่านี้แหล้วลูกเอ๋ย
บ่ฮู้แหละ ถ้าบ่ซื้อ iPhone 16 Pro Max ให้ผม ผมสิหนีออกจากบ้านบ่ต้องมีข้ออ้างใดๆ
โอ้ย ลูกเอ๋ย สงสารแม่เถอะลูก แม่บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดแล้วสิหาเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้ลูกนี้
ตกลงสิซื้อให้ผมบ่ พ่อบ่มีดอกลูก เออ ได้ บ่ซื้อก็บ่อยู่ดอกเว้ย ประตูหนีบมือ
โอ้ไม่นะลูก อย่าไปเลย
โอ้เมียแข็งใจไว้เมียบอกพ่อแม่ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่อีกครั้ง
แฮนซัม
โดยบอกว่าต้นจะหนีออกจากบ้านถ้าบ่ได้โทรศัพท์ใหม่ แต่พ่อแม่นั่นก็ยอมครับ พวกเขาบ่มีเงินพอที่จะซื้อโทรศัพท์ที่เขาต้องการได้ เมื่อเป็นดังนั้นแฮนซัมจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านครับ พ่อแม่ก็ได้แต่เสียมกเสียใจหั่นแหละครับ แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะลูกมันบ่เคยฟังความเลย มันเอาแต่ใจตัวเองอย่างเดียว อ้าวไปจะได้มาจะได้แฮนซัม เออกระปอมกล้า กูขออยู่นำได้บ่เว้ย อ้าวไปจะได้หมอบ่มีบ่อนสุผัวนอนบ่ เออกันสิว่าแบบนั้นก็ใช่ เออเข้ามาเข้ามาแฮนซัมมาขออยู่นำหมู่สนิทเพราะบ่ฮู้สิไปที่ใดหรอกครับหมู่ก็อนุญาตให้เขาอยู่นำ เออ เป็นมาจะได้ว่าหมอเป็นจะได้คือว่าบ่มีบ่อนอยู่ล่ะฮะ ก็พ่อแม่กูหั่นติ กูอยากได้หยังก็บ่เคยซื้อให้เลย บ่คือพ่อแม่คนอื่น ลูกเขาอยากได้อิหยังก็ซื้อให้เขาโคตรมีความสุขเลย ส่วนกูบ่เคยมีเลย โอ้เป็นพ่อแม่แนวใดวะ ตั้งโพดดอก
เป็นอีหยังหามากระปอมกา
บ้านใดลูกเฮาสิกลับมาวะเมีย ผัวคิดฮอดลูกแฮง <coughs> บ่ฮู้ว่าลูกสิเป็นตายร้ายดีจังใด
นั่นหันที่ผัว เป็นหยังชีวิตเฮาต้องเจอแต่ความทุกข์ยากลำบากใจขนาดนี้ปานใดล่ะเฮาสิหมดทุกข์วะผัว
สงสัยเฮาคงจะสร้างกรรมมาไว้หลายละเมีย มาถึงตอนนี้เฮาจึงต้องได้รับมัน พ่อแม่คิดถึงลูกมากพอลูกหนีออกจากเฮือนบ่ได้กลับมาหลายวันโตพวกเขาเองก็บ่ได้กินข้าวมาหลายวันพอกินข้าวบ่ลงจนโตต้นกระสูบผอมร่างกายก็อ่อนแอเบิ่งแล้วก็น่าสงสารมากครับ แฮนซัมเวลาก็ผ่านไปหลายวันแล้วมันบ่คิดสิกลับเฮือนเลยติ กูสิกลับไปสังล่ะบ่มีไผฮักกู มาเล่นเกมกันต่อเถอะเว้ยต้องซีเรียสหลาย บ่ให้ซีเรียสหักส่วนกูเอาเลยอยู่ เออ ได้ สุดยอดสุดยอดโอ้ โอ้
ไอ้มึงสิอ้อนหาญาติสารโลหิตมึงอีหยังหลายหลวงหานี่มันเฮือนคนอื่นเด้อ อยู่กันมีความแกล้งใจกันบ้าง บ่แม่นห้องโวกเวกโวยวายปานเฮือนตัวเองเขาก็ให้กินฟรีอยู่แล้วยังมาเห็นนิสัยแบบนี้อีกหนีไปหนีไปโลด มาว่าหมัน
เออ
ว่าละแนมนามาหมามึงบอกกูนี่ไป ว่าละเซย
พ่อแม่เฮาคือบ่เคยเฮ็ดกับเฮาแบบนี้ บ่เคยเว้ากระแทกกระทั่งเฮาแบบนี้ บ่เคยไล่เฮาหนีแบบนี้ โอ้ แฮนซัมรู้สึกขาดความอบอุ่นว่ะแฮนซัมคิดฮอดพ่อแม่ กลับบ้านมาหาพ่อแม่ดีกว่า นั่นแหละครับแฮนซัมรู้สึกบ่อบอุ่นเมื่อเจอแม่ของกระป๋อมกาให้และไล่เขาออกมาเมื่อเห็นแนวนั้นเขาจึงเกิดการเปรียบเทียบว่าคนอื่นกับพ่อแม่ของตนมันต่างกันส่ำใดเขาจึงคิดได้ว่าพ่อแม่ของเขาฮักเขาที่สุด กูบ่น่าเฮ็ดกับพ่อแม่ตัวเองแบบนั้นเลย สุดท้ายในโลกนี้ก็บ่มีไผฮักเฮาเท่าพ่อแม่
เอาแฮนซัมโตไปใส่มาแต่ดนหา มึงบ่ได้ข่าวพ่อแม่มึงบ่มึงเพิ่งจะกลับบ้านละนี่
อ้าวพ่อแม่ผมเป็นอีหยังครับ
ผมว่าคุณไปเบิ่งเอาเองดีกว่า ผมบ่อยากเว้าหลาย
ฮะ เว้าแบบนี้ แฮนซัมเมื่อได้ยินชายคนนี้ว่าเหมือนมีลับลมคมในเกี่ยวกับพ่อแม่ของเขา เขาจึงรีบกลับบ้านไปเพราะรู้สึกใจบ่ดีเลย ว่าอาจจะมีอีหยังเกิดขึ้นกับพ่อแม่ของเขา พ่อแม่ และเมื่อเขาแล่นมาถึงบ้าน เขาก็พบสิ่งที่น่าสลดใจมากครับเพราะพ่อแม่ของแฮนซัมนั่นตายแล้ว เหตุพ่อทาลูกกลับบ้านมาดน เขาก็กินบ่ได้นอนก็บ่หลับจนในที่สุดพวกเขาก็ป่วยตาย <laughs> ไม่จริง เป็นไปบ่ได้ พ่อแม่ พ่อแม่กลับมาเถอะ ผมสำนึกผิดแล้วพ่อแม่ กลับมาเถอะ นั่นแหละครับ แฮนซัมฮ้องไห้และฮ้องขอให้พ่อแม่ของเขากลับมา แต่มันก็สายเกินไปเพราะทุกสิ่งบ่สามารถกลับคืนมาได้ และสิ่งนี้จึงเป็นตาบาปติดไปในใจเขาตลอดชีวิต เป็นจั่งใดครับ เห็นแบบนี้แล้ว ถ้าไผยังมีพ่อแม่อยู่ ก็อย่าเป็นคือแฮนซัมเด้อครับเด้อ เพราะการเอาแต่ใจตนเองจนบ่เห็นความทุกข์ของผู้อื่น มันจะเป็นเหตุเฮ็ดให้นำมาสู่ความทุกข์แบบนี้ และเรื่องเล่าวต่อไปของแฮนซัมจะเป็นแบบใด แฮนซัมจะรับผลกรรมแนวใดกับสิ่งที่ตนเองเฮ็ด โปรดติดตามตอนต่อไป